ครับสวัสดีครับตอนนี้อากาศเช้าของริมโขงนะครับเรากำลังจะก่อไฟต้มน้ำกันก่อนนะครับเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้ตอนเช้าเวลาน่าจะหกโมงเช้านะครับทุกคนครับ นี่คือแคมป์เรานะครับฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับทุกคนนี่คือริมโขงนะครับบรรยากาศสุดยอดมากเดี๋ยวพาไปดูริมโขงข้างล่างอากาศโคตรดีครับทุกคน พาไปดูพาไปดูใกล้ๆพี่ๆเขาก็กางเต็นท์กันอยู่ทางนู้น โอ้ทุกคน น้ำยังไหลอยู่ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็มีโขดหินตรงกลางๆนะครับของน้ำโขงนะครับทุกคน สองวันหนึ่งคืนนะครับเราจะอยู่ที่ ฝั่งแม่น้ำนะครับสองวันหนึ่งคืน แคมป์ของเราอยู่ตรงบนนะครับ มาดูกิจกรรมยามเช้ากันนะครับพวกเราก็จะก่อไฟนะครับมีอาหารเตรียมอาหารกันนะครับ มากินกันตอนเช้าเพิ่งตื่นกันนะครับ ปิ้งนะครับทุกคนปิ้ง
เอาโลเอาโลละถุง รอเราอีกสองถุงข้างละถุง
ไก่ย่างผึ้งนะครับทุกคน
ลองเหมือนมันบ่เคยเห็น
อย่างนี้แม่
อันนี้บ่คะ
นี่นะครับ
รากบัว
เกี่ยว อันนี้เรากำลังเดินแวะชมตลาดกันนะครับ สุดตลาดแล้ว แต่มีมองตลาดไหนว่ายางแบบว่าของอะไรคือเป็นตลาดนี่อย่างครับ
ตลาดถนนคนเดิน
ตลาดคนเดินอ๋อ คนเดินก็จะมีของกินแล้วครับเฉพาะของกินบ่ ถ้าเกิดว่าผมอยากกินเฝอที่มี
นี่ซอยสามนี่ครับ
ซอยสามนี่นะครับ
เผือเล่าวไว้
เฝอลาวเฝออย่างที่ไรครับ
เล่าวต้องถามไปเล่าว
เฝอกันเฝอเฝอเขาอยู่ฟังเขาเป็นเฝอเฝอไทยเห็นบ่
เผือไทยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวไทย
ผมอยากกินเป็นประมาณเฝอไหม
เผืออยู่ฝั่ง
เราต้องขามไปคนเล่นมาครับถ้าเกิดว่าผมที่ขามไปยังอยากขามไปไปเที่ยวนี่ใกล้ๆเนี่ยผมเห็นอย่างก่อนบ่ต้องทำยังไงก่อนครับ
เอาบัตรประชาชน
ประชาชนนะพี่ แล้วก็
ไปทำ border pass
other part ใช้
เสียคนละสามสิบห้าบาทก็ข้ามได้
ไปได้ไปได้นานแค่ไหนพี่
ไป ด่านเขาปิดสองทุ่ม
บาทหมายความว่าเราไปเนี่ยต้องกลับมาก่อนสองทุ่มเพราะนั้นเราก็ต้องมาแต่เช้า
ใช่ ค่ะ มาแต่เช้าตอนนี้ก็ทัน
เราจะได้มีเวลาเที่ยว
ตอนนี้ก็ได้ ไปถึงเนี่ยแค่ตลาด ตลาดบางเต่า
เท่าไหร่นะพี่สามสิบเท่าไหร่นะ
สามคนคนละสามสิบห้าบาท
คนละสามสิบห้าของผมเอาเด็กอ่อนมาด้วยเลย
เด็กก็ทำเป็นผู้ติดตาม
เอาผู้ติดตาม ทำที่ไหนพี่ทำที่ไหนครับ
ตรงป้ายสีน้ำเงินตรงเยื้องๆกับ บขส
ฝั่งนั้นนี่ครับ อ่าครับพี่เราไปทำที่นั่น
ปากเซ่ แต่ปากเซ่ทำเป็นรถเมาส์รถเซา
อ๋อถ้าถ้าแต่ผมจะไปปากเซต้องเหมารถไป
ค่ะ
อ๋อเซารถไป โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ได้ข้อมูลละสามสิบห้าบาทโอเค ไปเพื่อน let's go แต่วันหนึ่งยางขามหมดดิ ตะกแตนนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตลาดช่องเม็กกันอยู่นะครับเรามาแวะตลาดช่องเม็กกัน มาดูของกินตลาดช่องเม็กว่ามีอะไรบ้างนะครับ โทษนะครับ
ผมแล้วแต่ได้ครับ
อ้าวเจอแล้ว ขายไงครับไปสอบถามดิเฮียสอบถามดูสิ ร้านอย่างนี้แพงนะจ๊ะ
เส้นนั้นจังหวะครับ ตัวนี้พันสองครับ พันสอง มีกรอบมีสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบพันสองไอ้จะปิ้งห้าร้อยห้าแปดร้อยห้าสิบจะปิ้ง
คูณสองท่าน เสือชิเก๋
ไปย่างลูก
อย่างมาได้ตรงไปตรงไป ตำรวจลาวตัวอย่าง
ฮะ
ตำรวจลาว
เออ
ข้างหน้า
เออ ราชการ
ราชการราชการ
ปิ้งมาปิ้งปิ้งมา
โลละสาม้
โอ
สามชิ้นร้อย
ปิ้งนะครับทุกคนปิ้งนี่
เอาโลเอาโลละถุง พออะไรสองถุงข้างละถุง
ไก่ย่างผึ้งนะครับทุกคน
ลองเบิ่งมันบ่เคยเห็น บ่เคยกิน
ย่างกินบ่ครับย่างเอาบ่ครับ อ๋อผึ้งย่างล้างผึ้งย่างนะครับ ย่างไปสุดเลย ไปสุดเลย เรามาดูกันครับตลาดส่วนมากขายอะไรนะ อาหาร ผลไม้ เสื้อผ้าสวยจังเลยอ่ะ นี่อย่าง จังแปลว่าชุดญี่ปุ่นเลย
เบิ่งเสื้อบ่เบิ่งเสื้อบ่
มันก็ตอกเลย
เบิ่งเสื้อบ่
อืมแปลกนะ แปลกว่าอะไร ผัวบอกว่า
อืม เสื้อ ใส่อ้ำ ซื้อไปให้ปุ๊ใส่
เสื้อ
หือ เสื้อรถ
อืม นี่คือตลาดช่องเม็กนะครับ อันนี้ถือว่าอยู่ในจังหวัดอะไรเนี่ย อุบลนะครับ นี่ไงก๋วยจั๊บอุบลไหมเนี่ย
จับลาว
อ๋อเป็นของลาวครับพี่
ห้าสิบบาทจ้า
แซ่บระวังอุบลก๋วยจั๊บอุบลกับก๋วยจั๊บลาวไหนแซ่บถามแม่ค้าไหม
ลาว
อ่า ฮะ
นี่เงินสามร้อย
บ่เรียว
มาเร็ว
อืม เสียดายเงิน
หึ
เสียดายเงิน
พันหนึ่ง ซื้อบอก
อัน
ได้เลยครับ
อันพันหนึ่งซื้อในเว็บอย่างดี
กันดู
เห็นบ่มันบ่ยี่ห้อมัน
อันนี้พันเดียวครับ ดึงขึ้นชั่วโมงครอบ
ลดได้บ่พี่
ลดแล้วครับ เนี่ยมันลดราคาจากพันสองครับ มาถึงที่พันสองครับ ถ้าตัวนี้ขายแปดร้อยกับเก้าร้อยครับ
อืม
ครับผม
แต่พวกของกลมมันบ่ค่อยแข็งแรงมันน้อย
เป็นหยังกูคือต่อพันหนึ่งวะใน
อืม
Shopee มันแปดร้อยลดได้แปดร้อยไปจากมัน
เจ็ดร้อยกว่าบาท ยายกำลังจะเตรียม รังผึ้งย่างนะครับ
มีหมดเลย
ยายอย่างครับ รังผึ้งย่างนะครับ กุ้งนะครับทุกคนปิ้ง
เอาโลเอาโลละถุง พออะไรสองถุงข้างละถุง
ย่างผึ้งนะครับทุกคน
ลองเบิ่งมันบ่เคยเห็น